สวัสดีค่ะ Hello I will take you to see how the Thai rain จะพามาดูว่าฝนตกที่เมืองไทยเป็นยังไงค่ะ Let's enjoy the nature, the sound of rain มาฟังเสียงธรรมชาติของฝนเลยนะคะ ที่บ้านค่ะ ฝนกำลังตกค่ะ จะให้ดูธรรมชาติของฝนตกที่เมืองไทยนะคะ สัก10 นาทีค่ะ ยุ ยุ ยุปิดโทรศัพท์ให้หน่อยได้ไหมยุหยิบโทรศัพท์ให้หน่อย
อะไร
หยิบโทรศัพท์ให้หน่อย
โทรศัพท์ไหน
นี่ไงบันทึก อันนี้เป็นบ้านนอกเลยนะคะ ฝนกำลังตกหนักเลยค่ะ It's a heavy rain now. This how Thailand rain. นี่คือฝนของเมืองไทยนะคะ ถ้าตกก็จะท้องฟ้า the sky will be dark. ท้องฟ้าจะสีดำ Thank you Farmoon Recipe. This the Thai rain.
<laughs> สาบานไว้หรือเปล่าโอ้ยต้องหลบแล้วนะคะเนี่ยแหมทักแน่คุณอินทดินเนี่ยแล้วต้องหลบนะฝนตกด้วย ฟ้าก็ร้อง โอ้ heavy rain โอ้ หนักมากค่ะ โอ้ yes ท้องฟ้าฝั่งนู้นสีสวย The sky over there, the nice color. Oh, too much rain. เดี๋ยวให้ดูนะคะฝน ฝน ฝน Good afternoon, Ricky Bissett. It's raining in Surin. Hello. Okay, I have to go. Too much rain now. I have to go. Bye bye. ฝนตกมากนะคะ ต้องไปแล้วค่ะ Bye bye. Yes. This for keep the rice. Yes, you correct. Yeah, I have to go. Bye bye.